ทานยาสมุนไพรของคลินิกแล้วมีผื่นเพิ่มขึ้นไหม อันนี้เป็นคำถามที่ยอดฮิตสำหรับคนไข้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยแพทย์ประจำบ้านหมอภัทรสหคลินิกค่ะ วันนี้หมอมาตอบคำถามคนไข้ที่พบบ่อยนะคะคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะว่าคุณหมอคะทานยาสมุนไพรของคลินิกไปแล้วเนี่ยผื่นเพิ่มขึ้นไหมคะ มีการขับเห่อกระทุ้งไหมคะ ซึ่งหมอเข้าใจปัญหาคนไข้ตรงนี้นะคะ ว่าคนไข้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทานยาสมุนไพรของที่อื่นมา หรือว่ารักษากับคุณหมอท่านอื่นมาเนี่ยทำให้มีการขับเห่อกระทุ้ง ซึ่งแต่ละที่แตกต่างกันแต่ละกระบวนการรักษาแตกต่างกันค่ะแพทย์แผนไทยมีหลักการรักษาซึ่งหลายแบบเลยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวยาที่ขับเห่อกระทุ้งเมื่อคนไข้ทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีผื่นเพิ่มขึ้นทำให้คนไข้รู้สึกว่าเป็นมากขึ้น ซึ่งการขับเห่อกระทุ้งจริงๆแล้วเป็นการขับพิษออกจากภายในร่างกายค่ะ แต่การรักษาของหมอนั้นเป็นการปรับสมดุลจากภายในสู่ภายนอก ตัวยาเป็นสารสกัดที่มีความเข้มข้นของสมุนไพร ตัวสารสกัดตัวนี้จะเข้าไปปรับสมดุลภายในของร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันภายในร่างกายเราสูงขึ้น และไปทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวภายในร่างกายของเราทำงานปกติขึ้น เนื่องจากว่าโรคสะเก็ดเงินเป็นโรคที่เกิดจากภาวะความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีการแบ่งตัวผิดปกติของบริเวณผิวหนังทำให้คนไข้เป็นสะเก็ดเงินได้ ดังนั้นตัวยาสมุนไพรจะเข้าไปปรับความบกพร่องของเซลล์เม็ดเลือดขาวตรงนี้ ระยะเวลาในการรักษาของหมอส่วนใหญ่แล้วคนไข้ควรทานยาต่อเนื่อง สี่ถึงหก เดือน หกถึงแปด เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีระยะแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีภูมิคุ้มกันที่สูงหรือต่ำดังนั้นเนี่ยในระยะเวลาที่เรารักษากันนะคะ คนไข้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีผื่นเพิ่มขึ้น ตัวยาจะค่อยๆปรับสภาพผิวหนังของคนไข้ให้อาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ